อะไรวะ3,100เลยเนี่ย อ้าวทำไมวะ อืม อ่ะอยากได้เท่าไหร่ระบุตัวเลขเอาเองนี่
เอ้ย ก็พูดถึงเสี่ยโป้หน่อยนะ เสี่ยโป้เมื่อกี้โทรมาหาไอ้ไลน์นะ ไอ้ท็อปสิตาไฟนะ ผมนั่งอยู่ด้วย โทรมาด่ากันมาท้าเงี้ยมันไม่มีประโยชน์หรอก นะ คือไอ้ท็อปมันอยู่ตรงเนี้ยสิตาไฟอะอยู่ผมนี่แหละ
ใช่
ท้ามันไปลุมพินี มันลุมพินีมันไม่มีสปอนเซอร์มัน ไปต่อยไม่ได้หรอก
นี่
พี่ชายผมดีว่าพี่ชายผมเด่นเมืองกาญนะ เขาให้ผมโพสต์ไปแล้วนะโพสต์ท้าแกเนี่ย10 ล้าน ประกบวางเดิมพัน10 ล้านครั้งละ10 ล้านนะ นัดวันแกห้าสปอนเซอร์เลย แกสะดวกที่ไหนจะลุมพินีจะค่ายไหนจะเวทีไหน แกเลือกเลย
ของอาจารย์
search ดูได้ search เข้าไป ถามเขาได้เด่นเมืองกาญจน์ หน้าเด่นเมืองกาญจน์เขาก็ ท้ารบแก เมื่อกี้แกโทรมาด่าก็ไอ้ท็อปเจียวมาผมนั่งฟังอยู่ ผมไม่ได้มีแพ้อะไรพวกแก ผมไม่ได้อยากยุ่ง แต่นั้นพี่ผมทางฝั่งแกก็ หลายๆคนผมก็รู้จักทางฝั่งทนนะ พวกผมหลายคนพวกลูกกงลูกก๊อฟพวกโอรสพวกไอ้มูพวกนี้ผมรู้จัก เคยเจอข้างใน ไม่ได้มีแพ้อะไรกัน แต่แพ้นี้มันเป็นแพ้คาใจระหว่างพี่เด่นเมืองกาญจน์กับแก ผมเป็นแค่ตัวกลางเชื่อไหมว่า พี่เด่นเขาข้อท้าแกเนี่ย4 ยก 5 ยกเนี่ยแต่ยกเดียวเขาไม่เอา เขาบอกมันไม่รู้เรื่อง ต่อยกันตามกติกาจริงๆเลยไม่ใช่เอามวย ต่อยแบบต่อยกับกงเมืองมินนะต่อยแบบว่า ต่อยโชว์ต่อยเอาเรียกบัตรค่าเข้าชมเรียกเรตติ้งไม่เอา นี่เอาพ้นแพ้ชนะ นะเพราะฉะนั้นทางการนี่เขามีสปอนเซอร์แล้วแหละทางการก็มีสปอนเซอร์แล้ว ถ้าตังค์ไม่พอก็ทางการสุพรรณเนี่ยผมคิดว่าทางนี้เขารวมกันได้ ทางนี้เขารวมกันได้เพราะการสุพรรณเขารักกัน กับเพื่อนไงเขารักกันแค่นี้ เขาเอาแน่ เขาเอาแน่เอ้ยเกต พี่เด่นจำพี่เด่นได้ปะ ที่เมื่อก่อนติดอยู่สุพรรณนะคดีโทษตัดไปประหารนะ2 ประหารนะ เขามีปัญหาครับเสี่ยโป้ ที่เขา ท้ารบไม่พี่ไม่เคยเอามาโพสต์ไม่เคยเอามาไลฟ์สดเฮียอะไรทั้งสิ้นแหละไม่ชอบอายเขาแต่วันนี้พี่เด่นเขาโทรมาพี่เมื่อกี้พอทางนี้ พอตอนนี้วางสายจากเสี่ยโป้ก็โทรบอกพี่เด่นว่าเสี่ยโป้โทรมาคุยด้วยว่า ไอ้ท็อปอะมันไปได้เลยมันท้ายเลยโป้ออกตัวมาบอกว่าเพื่อนกู ออกตัวให้ไอ้เลเสี่ยโป้ออกตัวให้เลทีนี้พี่เด่นก็เด้งมาบอกว่า มึงออกตัวให้เลกูออกตัวให้ลูกน้องกูพี่เด่นเด้งมาอย่างงี้พี่เด่นก็บอกให้ท้ามันทีโพสท้าไปแล้วแชร์ต่อด้วยนะ ให้ถึงไอ้โป้ให้ได้โพสท้ามาแล้ว10 ล้าน10 ล้านข้อเดียวเสี่ยโป้10 ล้าน รอรับคำท้าอย่างเดียว จัด ช่วยจัดโพสต่อให้ทีแชร์ต่อให้ทีให้มันถึงเสี่ยโป้หน่อย พี่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเสี่ยโป้แต่ว่าพวกลูกกอล์ฟพวกอะไรเนี่ยน่าจะมีเฟซของเสี่ยโป้ ต่อให้พี่ที พี่เด่นเขาฝากมา พี่ก็ช่วยสื่อต่อให้อ้าวพอพวกทางนู้นมีบางทีมันถึงได้ไหม เสี่ยโป้แกเอาไงก็ โทรนะเบอร์ไอ้ท็อปเมื่อกี้ก็ได้ เบอร์ท็อปก็ได้เบอร์ผมก็ได้093 423 8343โทรมาบอกผมก็ได้เอาไงเดี๋ยวผมโทรบอกทางพี่ผมให้ถ้าเอากันนะ ถ่ายลำพังผมคงไม่มีตังค์ไปต่อยแกแล้วไป10 ล้าน ผมแกแล้วด้วยไม่ไหววะ ขอชมดีวะ เฮ้ย ลูกกอล์ฟฝากบอกที่หน้าพี่เด่นเหมือนกัน ข้อลบเสี่ยโป้ ไม่ใช่ว่าจะมายิงอะไรกันข้อเดียวเสี่ยโป้ก็โทรเสี่ยโป้โทรมาเมื่อกี้มาออกตัวให้เลเรื่อง ไอ้ลายหน้าลายกับไอ้เลอะ จัดการให้ผมที มันเขาข้อมา พี่เด้งเขาข้อมาทำพี่เด้งลูกพี่เขามีเขาก็ น่าจะ พอมีตังค์10 ล้าน เดิมพันวางเดิมพัน แต่จะไปบริจาคให้มูลนิธิอะไรกันก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของท่านเลย แต่ข้อนิดนึงชนะผมขอแบ่งครั้งละ500,000ใครแพ้ชนะ คือผมไม่ต้องต่อยโอเคป่ะ เดี๋ยวแกต่อยกันไปเดี๋ยวผมบอกลูกพี่ผม500,000รู้เรื่อง
ไม่บริจาคนะเก็บไว้ใช้
เอาไปใช้เองนะไม่บริจาค
ไม่มีตังค์
ช่วงนี้ไม่มีตังค์เล่นเสียหมด ผม ใครดูอยู่ช่วยแชร์ต่อให้ถึงหูเสี่ยโป้สินะ ไม่ได้ผมไม่ได้มีแพ้อะไรเสี่ยโป้อย่ามาเคืองเลยผมแต่ถ้า ไม่พอใจผมก็เอาแต่กินผมก็ได้ ถ้าไม่พอใจผมแต่ผมไม่ได้มีแพ้อะไรกัน แต่คนมีแพ้เขามีผมก็เอาพวกผม เอาบ้านผมเอาการเอาสุพรรณผมคนการแต่ผมใช้ชีวิตในคุกสุพรรณเป็น10 ปีผมต้องเอาสุพรรณเอาการ โป้ก็เอาเพื่อนโป้ แต่ผมก็ไม่ได้ไปรุมอะไรเขาก็ท้ามาว่า โป้กำหนดมาเลยว่าจะเอาตรงไหน โป้กำหนดมาเลยว่าจะลุมพินีจะอ้อมน้อยจะศึกเฮียอะไรก็แล้วแต่ ทางเสี่ยเขาจะจัดเลยพอลูกพี่เขาดีนี่โปรโมเตอร์ดีนะแล้วแต่เลย
แต่นะ
เอาไงก็ บอกมาแล้วกันนะ โทรมาก็ได้ 093-423-8343 โทรมาเบอร์ผมนี่ก็ได้เดี๋ยวผมโทรหาพี่เด่นให้แล้วผมเชื่อไหมแต่แกก็คุยกันตรงเลย เอาไง นะ เอาไงก็เอา ผมอยากดูผมชอบ
เชื่อได้หรือ
นักเลงแต่ไม่ใช่ไปต่อยกันเยาะแยะแล้วยกเสมอโอ้โหมัน
น็อกอย่างเดียว
ไฟก้อนมันน่าเกลียด คนทั้งประเทศก็ดูเขามองไงก็เสี่ยโป้สู้กงเมืองมินไม่ได้เลยมันไม่มีทางสู้เลยแต่อันนั้นเราเข้าใจว่าข้อตกลงของพวกคุณคือถ้าไม่มีน็อกยกเดียวให้ยกเสมอ จะเป็นด้วยเหตุผลว่าเสียดายเงินอะไรหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ แต่ไฟนี้เขาไม่ได้เสียดายเงิน เขาเป็นแพ้คาใจกับแก โดยเฉพาะเสี่ยโป้ แต่แพ้เจ้าเลอะเจ้าเลตัวแซบอะมันเป็นแพ้กับไอ้หน้าลายมัน ก็ เอากันไป ตามกฎ ผมพูดถูกนะอาจารย์ก๊อฟ ถ้าเอากฎคุกกฎนักเลงกฎจิโก้เราก็ให้มันเดียวกันไป มันจะเล็กจะคุยจะมวยอะไรก็เอากันไป แต่กับพี่เด่นนะพี่เด่นก็ น่าจะ40แล้วเขาจะเกือบ40แล้วเขาคงไม่มา แย่ๆเราก็คงเอาคงไม่รู้เรื่องเดิมพันมันก็ให้สูงหน่อย ผมก็อาจจะได้ค่าผ่านบ้างเนาะเดี๋ยวผมพากันไปเลี้ยง รู้เรื่อง จัดให้หน่อย
ชอบตรงนี้
อยู่ตลาดเขตเนี่ยไม่อยู่หน้าอยู่เมืองการ
ชอบตรงนี้แล้ว
ให้หน้าไปเลยไอ้ห่าเอ้ยสักเสร็จให้ไปเลย ไอ้นะแชร์ต่อยพี่ทีนะ มิวด้วยแชร์ต่อยพี่ทีคนเขายาก อยากจะเอามันก็เราก็ ส่งเข้าไปหน่อย เอาหน่อย กายที โอ้ยพี่ไม่ไปต่อยพี่ไม่มีเงินเดิมพันลอกนะเอ้ยก็ต่อยกันทีเป็นล้าน กูโดนจับจากไพ่เมื่อวานนี้ต้องให้เขาวิ่งประกันนั่นเลยชิบหาย คือต้องวิ่งประกันนี่กูเลยไม่มีตังค์ประกันตัวเองเลยน่าสงสารชีวิต ตายอยู่แล้ว ต้องเอาไปเสี่ยโป้มั้งแล้วปล้นพ่อขายยามั้งแล้วปืนก็ไม่กล้าพกไอ้เหี้ยตรงนี้กล้องทางนั้น นี่ดีฟ้าจัดศึกดีดีว่าเดี๋ยวท้ายชนกันดีว่า
เพื่อได้ครับในหน้า
เดี๋ยวข้างในหน้า500,000 500,000
โอ้โห
โป้ชนะ ให้กูไม่เอาให้กูก็เอาไม่ให้กูไม่เอาแต่ถ้าพี่เด่นชนะกูเอา
ได้แน่
พี่กูต้องเอา เอางี้ดีกว่ากูได้แน่ แจงก๊อฟ เข้าใจผมนะผมมาเป็นตัวกลางเฉยๆให้พี่เด่นกับ โป้เขาวันนี้ผมโทรคุยกับไอ้มูแล้ว มันแพ้อะไรกันก็เราก็ไม่เข้าใจพี่เด่นเขาไม่พอใจอะไรโป้กับโพสต์ด่ากันไป แล้วไอ้เลเขาเด้งออกตัวมาไงได้ออกตัวมา นี่มันไอ้ทางนี้ลูกน้องพี่เด่นเขาไอ้ลายเขาเด้งออกตัวส่วนไปมันก็เลยมีแพ้กันแล้วเสี่ยโป้โทรมาเมื่อกี้เนี่ย ให้บอกว่าโทรมาว่า มาได้ไอ้ลายว่าไปอะไรเพื่อนมันไอ้ลายก็บอกว่าไอ้เลมันมาด่าพี่ชายมัน โป้พูดไม่สวยโป้บอกว่าพี่ชายมึงไม่ใช่พ่อกูอ้าวพูดทุกคุยกันล่ะ พี่ชายมึงไม่ใช่พ่อกูไอ้ตอนนี้ก็ส่วนไปเลยแล้วตอนนี้ไอ้ลายก็โทรบอกพี่เด่น เขาบอกมึงโพสไปเลย บอกกูข้อท้ามัน10 ล้าน โอ้ผมงอกหมดแล้วมวยดีอะไรเนี่ยไปต่อยกับใครได้มวยดีไง พี่ไม่มีแล้ววรยุทธ์หมดแล้วตอนนี้ เก่งกับผู้หญิงเดียวพี่ เก่งกับนอนกับผู้หญิงอย่างเดียว <laughs> เก่งนอนผู้หญิงอย่างเดียว คอยดูเอานะ ให้เสี่ยโป้รับท้าอย่างเดียวคือพี่เด่นก็ให้โพสไปแล้วว่ะ
ค้างมันค้าง
พี่ก็ไม่รู้ว่ะพี่เด่นก็ให้โพสไปแล้ว จำได้พี่เด่นเมืองกาญนะ
กดออกมันค้างอ่ะเมื่อกี้แหละอ่ะ
ตัดสินเมื่อก่อนก็ดี ยิงอะไรนั่นนะตัดไป2 ประหารนั่นน่ะต้องก็ดีอะ ติด15-16 ปีเพิ่งออกมาติดพร้อมๆพี่อะ จัดเลยไอ้ปากกองปานจัด แชร์โพสต์ต่อให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะ ให้ถึงเสี่ยโป้หน่อย เขา อยากจะอะไรกันก็เราก็จัดให้ แค่นี้ดีฟ้าเนาะไปเล่นไฮโลก่อนวันนี้เสีย ยืมตังค์เขาได้แล้วไปเล่นไฮโลก่อน กูจะไปเล่นที่ไหนยังไม่รู้เนี่ยทหารจะเข้าไม่เล่นดีฟ้าเว้ย
ไม่มีข้าววันนี้
นอนดีฟ้า เที่ยวดีฟ้าเที่ยวดีฟ้าเที่ยวสุพรรณหน่อยดีกว่ามั้ง แต่เดี๋ยวคุยตรงนี้ให้เสร็จก่อน ออกแล้ววันนี้เขาไปเสียค่าปรับให้ชิบหายโดนจับน้องนุ่งไม่มาสนใจเลยชิบหายไปนั่งแงวอยู่ รอเสียค่าปรับอยู่ชิบหาย อยู่ในคุกก็เกมข้างนอกมาเกมอีกไอ้ชิบหาย นั่งสร้างชีวิตกูเกมยังไหนข้างนอก ขอบคุณมากครับ เอารู้เรื่องนะ ใครเป็นเพื่อนผมเป็นน้องผม บ้านพวกบ้านฝูงสีการสุพรรณ นนทบุรี ฟังทนเทวดาฟังทนพวกไอ้เบสจันก๊อฟพวกมูเนี่ยโอรสเนี่ยช่วยแชร์ส่งให้หน่อยนะ
โดนแล้ว
แชร์ส่งให้หน่อยแชร์ส่งให้หน่อย คอนตรงนครธมแชร์ส่งให้หน่อยให้ถึงเสี่ยโป้หน่อย เอ้ยทินเนอร์ไม่ดมไม่ได้ข้างนอกไอ้บ้าข้างในเอาข้างนอกไม่ได้เหล้ายังไม่กินเลย ดูร่างกายดิอ้วนปุ๊บ อบายมุกไม่ยุ่ง มุ่งแต่การพนัน <laughs> เพิ่งจะโดนจับไปเมื่อวานนี่ไอ้บ้าเก็ต <laughs> ไอ้บ้า เอ้ยเดี๋ยวถ้าพี่เด่นเขาเอาเงี้ย ทางนู้นนะเขามีแล้ว10 ล้านทางพี่เด่นนะเขามีแล้ว เขาคุยลูกพี่แล้วเขาหาตังค์แล้ว10 ล้านลูกพี่ก็ออกให้ป่ะ เองจะไปด้วยเท่าไหร่ก็ค่อยโทรมาหาพี่ถ้าทางไอ้เสี่ยโป้รับนะ ถ้าเสี่ยโป้รับนะ อยู่ที่เสี่ยโป้รับท้าเปล่า ไงก็รบกวนช่วยแชร์ต่อให้ทีนะให้ถึงเสี่ยโป้ที ไปพี่ไปละ กินเหล้าร้านอาหารดิจริงดิ จริงมิวไม่ได้โกหก ไอ้จักก็รู้จัก พี่เด่นนะ เก็ต จะไปด้วยสักเท่าไรแสนสองแสนแล้วก็ ว่ามาน่าจะโทรค่อยโทรมาคุยกันเดี๋ยวรอเสี่ยโป้ตอบกลับมาก่อนนะ มูขอบใจมาก พี่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งนะแค่เนี้ยถ้าทางเลเอาไกลลายก็พี่ก็ไปยืนดูเอ็งก็มายืนดู เอ็งกับพี่แหมใช้ชีวิตลำบากมาด้วยกันในคุกเจอมาด้วยกันนอนห้องเดียวกันลูกกอล์ฟก็อยู่ด้วยกันมา รู้นิสัยกันอยู่เราไม่มีอันธพาลนักเลงคือนักเลงถ้าเขาเดียวกันเราก็ดูถูกไหม แต่ถ้าพี่เด่นกับ เสี่ยโป้เนี่ยเขาเอาคงมาต่อยข้างล่างไม่เดียวข้างล่างเขาคงข้างบนเวทีนะพอเดิมพันมันสู้เป็น10 ล้านนะ เราก็ไปชมกัน แล้วก็ หาเล่นกันเอาเราคนเล่นเนาะเราก็จับนอกกันเอาเนาะเหมือนข้างในเรายังเล่นเลยฮะ จับกันเอา พระสวดโอ้โหเป็นเจ้าพาส สมัยก่อนก่อนเกตอนเก๋โดนยิงมารอบแล้วตำรวจยิง ไม่โดนไม่ใช่ไม่เข้ากูหลบ <laughs> กูวิ่ง เข้าใจบ้างหมูเข้าใจพี่นะ คิดถึงเหมือนเดิมไม่เคยลืม มิตรภาพของเราโอรสกับตาไฟไม่เคยลืม พี่ต้นตำรับตาไฟเขตนี้อยู่แล้ว ไม่ลืมไม่ลืม พอย้ายเขาเอากันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จบกันไปซะจริงแล้วพอย้ายมันมีเรื่องอะไรกันต่อเลยให้มันเงียบๆไปซะ พอคนที่ไม่รู้ก็มันว่าสร้างกระแสอยากจะดังกันอะไรกันดังกันเฮียอะไรกันก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ะ พี่ก็ไม่เข้าใจมันอยากดังอยากคุยอะไรกันยังไง แต่อะไรถ้ามีกูมีส่วนได้ส่วนเสียเรื่องเงินด้วยกูไปกูเล่นการพนันได้กูจับข้างใดข้างหนึ่งได้กูมีส่วนหมดแหละกูชอบเล่นการพนัน แต่กูไม่แอบเล่นหรอกนะเล่นยังไงไม่โดนจับตำรวจไม่จับ เล่นมวยไม่จับไปจับในเล่นในนู่นเลยใน ค่ายมวยเลยไม่จับเล่นในสนามมวยไม่จับ ครับผมขอบคุณมากโม ผมเองขายไว้มิ้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ไอ้จากมาเล่นหรือไง เอาโอเคโอเคไปก่อนไปก่อน พูดมากไม่ค่อยเป็นหนแรกเลยไม่เคยเอามาพูดหรอกพูดมากไม่ค่อยเป็น หมูฝากพี่ฝาก แชร์ต่อทีนะหมู ฝากแชร์ต่อที บอกทางไอเนให้เข้าใจด้วยนะแผลนี้มันเป็นแผลของเขาเขาท้าเดียวกันเขาคงไม่ได้มาลุมไม่ได้มาด่ายกพวกเหมือนกับที่ไอเบิร์ดด่าฟังทนหรอกนะ เพราะทางนี้ก็ค่อนข้างนักเลงเขาไม่ใช่อันธพาลเขาค่อนข้างนักเลงเขาคงไม่มาด่ายกว่าฟังทน มัดรวมคงไม่มีอย่างนั้นแน่นอน เพราะเขาก็ใช้ชีวิตนางบางฟางลาดยาวเข้าบินมา คือเนอาจจะเด็กว่าไม่เจอเขาแค่นั้นเอง คืออาจจะรู้จักกันมา เขาไม่มัดรวมเขาไม่ด่ารวมเขาระบุเป็นตัวตนมาว่า เสี่ยโป้เขาจะเอากับเสี่ยโป้พี่เด่นนะเขาขาดใจเสี่ยโป้ ส่วนไอ้คู่ไอ้เลกับไอ้ลายเนี่ย ไอ้ลายไม่มีคงไม่มีตังค์ไปเดิมพันเป็นล้านอย่างนั้นหรอกจะเอากันตรงไหนก็ตกลงกันเอา นัดกันเอาแต่ถ้าเสี่ยโป้กับพี่เด่นเนี่ย มันมีวงเงินสูงเดิมพันเสี่ยโป้ก็มีลูกพี่สนับสนุนเงินมาผมรู้ว่ามีลูกพี่เส้นดีด้วย แบ็คดีด้วย เสี่ยโป้จะเอาตรงไหนก็นัดมาทางพี่เด่นก็พร้อมเจอตลอด
ลบไม่ได้นับ
ทางพี่เด่นก็พร้อมเจอตลอดทางนี้เขาพร้อมแล้ว
ลบออก
พี่ไม่ได้เมาดูมากพี่ไปละ บาย หมูฝากแชร์ถึงโป้เลยนะ คิดถึงทุกคนเจอกันนู่นร้านอาหารบ๊ายบาย